ฉันได้มีฝันได้เห็นทุกอย่าง ดังที่ใจต้องการด้วยความรู้สึก สัมผัสด้วยใจ แม้หลับตาลงก็ตาม
กลิ่นดอกไม้ ก็สะท้อนถึงความสวยงาม เพราะฉันได้ เลือกสิ่งที่เห็นในใจนะ
แค่หลับตาจะพบเจอโลกอีกใบ
ที่สวยงามและสดใส ลองมองด้วยใจ
ไม่จำเป็นต้องใช้สายตา
เพราะบางสิ่งที่เรามองเห็นตรงหน้า จะบังความล้ำค่าที่มีอยู่ข้างใน
การไม่เห็นก็เป็นสุขใจ
ในบางครั้งที่ได้หลับตา บีทำแล้วฟินมาก มันเลิศทำไมเราถึงไม่มีโอกาสได้ร้องเพลงบ่อยๆนะ
หรือยังดีไม่พอหรอ
<laughs>
ดีเจแนนเนื้อเสียงดีเทคนิคการร้องจัดว่าโอเคแต่ขาดอย่างเดียวคือความไพเราะ
เฮ้เพลงก่อนนอนเหรอครับน้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระซับกระซ่ายน้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระซับกระซ่ายรักพี่แนนชอบพี่อ๋องครับอันนี้นะฟังพี่แนนมาตั้งแต่บ่ายโมงครับเป็น เอฟ ซี หรอเปล่าออกจากแอปไม่เป็น
อ้าวน้องทำไมอย่างเงี้ย
<laughs> คือรายการเราอะถ่ายภาพมีมของดีเจ ไปแปะคำต่างๆแกเคยรีบนอนจุดจุดจุดเพราะอยากตื่นไปกินข้าวที่คิดไว้ปะมันตรงใจคนมากมายแสดงความคิดเห็นกันสองสามพัน คนรีชสามล้าน
สามล้าน
มันเลิศเพลงที่คุณชอบฟังก่อนนอนคือเพลงอะไร
สวัสดีคุณตาลค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้เรื่องราวของคุณตาลเป็นยังไงบ้างคะ
โทษนะคะไม่ใช่พุทธทอกพุทโธค่ะ
แล้วปกตินอนกี่โมงคะ
นอนดึกค่ะตีสี่ตีห้าค่ะ
เฮ้ย
ใช้คำว่าเช้าลูก เพลงที่คุณตาลฟังก่อนนอนวันนี้จะมีโชว์ให้เราหลายเพลงเลยถูกไหม
ประมาณสามสิบเพลงค่ะ
พี่ยินดีเลยพี่ก็จะได้แบบไม่ต้องเหนื่อยมากตาลพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ไปค่ะ
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ ขวัญเจ้าดวงจิตแม่เอ๋ย ห่วงจริง จริง นอนเสียเอ่ยตื่นได้ เอ่ยชมกัน
พอจ้ะพอจ้ะขอบคุณจ้ะปรบมือจ้ะ ตบมือไปเลยสามชั่วโมงว่าเมื่อกี้ฉันเผลอเอามือปิดปากลูกด้วยเพราะลูกบอกหิวนม แล้วฉันไม่มีนมให้ลูกกิน
ตั้มบอกว่าไม่เหมือนอุ้มเด็กเหมือนอุ้มผู้ป่วย
แล้วเขาบอกว่านี่เพื่อจุกรูหรือว่าอังคารคุมโปรง ตาลขออีกสักเพลงสิ
ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็น ยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่ เปิดความคิดให้ใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดู อยู่เหนือหัวใจเห็นปัญหา และจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนักหนา เหมือนทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออก เสมอ
โอ้ยตาล
แกจังหวะที่น้องเขาแบบลองแล้วเสียงมัน dynamic ผสมกับ vibrate แล้วมันก้องกับห้องเขาว่า
คือลูกเอื้อนเขาอะมันมีความเป็นลูกทุ่งแต่ว่ามันพอร้องสตริงปุ๊บมันมีเอกลักษณ์มากหนู
มันแบบ ตาแล้วหนูอยากประกวดอะไรบ้างไหมลูก
ก่อนหน้านี้ประกวดค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ประกวดค่ะ
หนูต้องประกวดนะลูกนะไปประกวดเลยลูกประกวดต่อไป
เออประกวดต่อไป
พอพอแบบเริ่มเข้ามหาลัยเนี้ยก็ก็ไม่ค่อยประกวดเพราะว่าเราเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับว่าเราอยากกลับไปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันยัง
อืม
อ่า
ก้าว ไม่ได้อะค่ะก็เลยอยากขอกำลังใจจากพี่ๆด้วย
ไม่ต้องกลัวลูกเราลองให้มีความสุขเราไปเพราะเรามีความสุขมันมาพร้อมความคาดหวังอยู่แล้วแต่เหนือสิ่งอื่นใดพี่อยากให้นึกไว้ถ้าเรามีความสุขเราจงทำและเราทำมันอย่างมีความสุขถึงแม้จะไม่ได้รางวัลนะแต่อย่างน้อยที่สุดครับเรามีความสุขกับสิ่งที่เราร้องเพลงนะลูกนะ
อืม พี่แนนเป็นคนหนึ่งที่ประกวดมาหลายเวทีมากพี่แนน
ค่ะ
อืม
ใช้เวลาประมาณสิบประมาณสิบปีได้อะกว่าจะมานั่งตรงนี้สมมุติว่าวันนี้เราไม่ทำเว้ยวันหนึ่งเวลาผ่านไปเราอายุยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้าเรามองย้อนกลับไปเราจะเสียใจกับสิ่งนี้ไหมที่เราไม่ได้ไปลองคว้าโอกาสเอาไว้ถ้ารู้สึกว่าเสียใจหนูออกไปทำเลย
อืม อืม ใช่ไปประกวดแล้วเดี๋ยวพี่จะคอยเชียร์ทุกเวทีที่มีชื่อตาลนะลูกนะ
อืม เป็นกำลังใจให้
ตาลเก่งมากลูกจริงๆ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ โอ้โหเขิน
หนูเคยฟังเพลงงูบองหลาไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
แต่รู้ใช่ไหมถ้าเกิดร้องเพลงครบร้อยทีร่างจะกลายเป็นงู
ตาล เฮ้ย
ตอนนี้หนูก็ห่างแล้วนะคะหนูร้องมาประมาณเกือบร้อยแหละ
ไม่คุยด้วยแล้วดีกว่า
สวัสดีค่ะ
พฤหัสจุกรู ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องนอนไม่หลับมันต้องนึกถึงเพลงนี้
อืม
ของซาซาถ้าจะลองให้เหมือนต้นฉบับ อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายไปฟังเหมือนเลยฉันทำเหมือนเลยอาจจะทำเยอะเกินไปด้วยขอโทษหวานด้วย
อืมน่าจะเกินไปจริงแหละ
ปรากฏซาซาฟ้องดีเจอ๋องนะ ค่ำคืนนี้ฉันเหงาเหลือเกินแทบทน ไม่ไหว แต่ใครบางคนจะรู้หรือเปล่า จะเจ้า ไม่อยาก
โอ้ยไปขี้เหรอไม่ต้องนอนแล้ว
ไม่มีทางหนี
วู
ได้เลย
ได้
ฉันเลยต้องเอ่ยปาก
Check it out
บอกรักเธอ
ยูฮู
รักเธอมานานแสนนาน
วีฮูวีฮูวีฮู
ไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ
นี่แน่
เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
มึงต้องเข้าใจนะเว้ยว่าดาวบางทีเขาไม่รู้จะโทษใครเขาจะโทษมึงไง
ถูกเข้าใจยัง
ดีเจดาวอ่ะ
คนละดาว
อ่าหรือ
หรือเพลงนี้ตึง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  หลับ ตาสิที่รักจะไม่มีผู้ใดคิดทำร้ายเธอได้
พี่สแตมอภิวัตร
ฉันฝันถึงเธอคนที่อยู่ไกลแสนไกล ช่างว่าละมุนอบอุ่นข้างในหัวใจ
นี่นะ
แต่อายไม่กล้าแม้จะบอกกับใครจึงถูกผ่านสายลมให้พัดพาไป
รีบเหรอ
เคยฟังสมัยก่อนไหมแวมไพร์เคยซื้อไหม
เคย
รีมิกไง
อีแวมไพร์นี่แหละทำมงมะลิกูพังเลยจ้ะ ทั้งอีแวมไพร์และอีปลาเทืองได้สองอันเนี่ยกูพูดเลย
พฤหัสจุกรู
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
คุณคุณอะไรคะ
ชื่อถาค่ะ
ถาวรถาปณี
ถ้าเธอรักฉันถ้าเธอรักฉันหรือเปล่า
ถาเฉยๆอะค่ะ
ถาอายุเท่าไหร่
หนูยี่สิบสองค่ะ
เด็กกว่าพี่อ๋องสามปีเท่านั้นเอง
เฮ้ย
ถาหนูเฮ้ยหรอ
เตรียมเพลงอะไรมาคะสำหรับธีมการนอนของเรา
อ่ะฉันก็รักของฉันค่ะ
อ่า
ดราม่าขั้นสุดเลยนะ
หนูชอบอะพี่
เออ
ก็หนูชอบชอบชอบแบบพี่ และนี่คือเวทีแจ้งเกิดของถาครับ
เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาคล้องแหวนกันอีก ฉันหวังว่าคงเข้าใจ ฉันก็รักของฉันเข้าใจ บ้างไหม
เข้าใจปะ
มีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม
ถูกไหมล่ะ
เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด
มันเจ็บนะ
เพียงเธอ จบแล้ว
ถาตดแตกเหรอ
ได้เท่านี้ค่ะ
ได้ยินลูกเอื้อนที่ถือว่าเป็น่เอกลักษณ์ของถามากๆ
ใช ถูกขออีกทีได้ไหมจ๊ะ
เออชอบอ่ะ
ฉันหวังว่าคงเข้าใจ
หรือว่ามีอีกสักเพลงไหมที่เตรียมมาเมื่อกี้ยังไม่จบเพลงดีเลยอ่ะ
เออมีไหม ถูก
ทะเลสีดำของพี่ลุลาก็ได้ค่ะ
มา มา
ทะเลสีแดง
ดี
ไม่มีแสงไฟ
ดีฉันไม่อบอุ่น
จึงอาจเหน็บหนาวทุกคราที่ใจคืนลา
ยังไม่หยุดอีก
ร้องเพลงซ่อนกลิ่นในเสียงของแม่ลีน่าจัง
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลางเนี่ยเท่านี้ค่ะ
<laughs> น้องสู้ชีวิตเหมือนกันนะ
พฤหัสจุกรู
สวัสดีครับ
หุย
อุ้ย
เอ็ม
อยากร้องเพลงอีสลิกเลยอ่ะโปรดขยับขาให้เป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M
นอนตีปากนะ เอ็มเคยโทรมายังครับ
ใช่ครับคุณอ๋องจำผมได้ใช่ไหมครับ
จำได้เอ็มเสียงเอ็ม
ทำไมอ่ะเคยผูกสัมพันธ์มาก่อนเหรอ
เสียงเอ็มแบบเนี้ยมันยากที่จะลบเลือนนะเอ็ม
จริงๆอะผมจะร้องเพลงนอนไม่หลับแต่ว่าคุณอ๋องร้องร้องไปไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรเป็นเวอร์ชันคุณเอ็มได้
ไม่เป็นไรเป็นเวอร์ชันคุณเอ็มได้
หลับเถอะนะ
โอ้
แก้วตาจงนอนหลับไหล
ลองที
จะอยู่ตรงนี้ ไม่จากไปไหน หลับตาพักวางดวงใจ ไว้กับฉัน จะกอดเอาไว้
นอนจีบ
จวบจนสิ้นแสงจันทร์จากนี้องไม่มีวัน
ไม่ได้กอดเธอ โอ้ย
เดียวดาย
อะไรอ่ะ
ปรบมือจ้ะ
อ๋องเอิงอะไรอ่ะเอ็ม
พูดเลยว่านี่คือการร้องเพลงจีบที่
เอาเอาเอา
perfect
เนื้อเพลงเนื้อเพลงมันไม่ใช่อย่างนี้เหรอครับ
บางทีเนื้อร้องมันก็แปรผันได้กับสิ่งที่ใจมันเรียกร้องนะ
จีบกันตรงนี้เนาะแต่ว่านี่ไม่มีตัวตน
คือทุกคนเป็นอย่างนี้หมดพอรู้ว่าถ้าจีบฉันจะได้โทรมาร้อง เขาใช้ฉันเป็นเครื่องมือ
จังหพฤหัสจุกรู
ปังไม่ไหว